สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีทจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับปะปาอีทจะมาพูดถึงหลักการใช้งานคำว่า between นะครับกับคำว่า among นะครับ โดยคำว่า between นะครับจะแปลว่าระหว่างนะครับ ส่วน among นะครับจะแปลว่าท่ามกลางนะครับ ทั้งสองคำนี้จะมีหลักการใช้งานอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับรูปแบบที่1นะครับ เราจะพิจารณาการใช้ between กับ among โดยเราจะดูจากจำนวนคนหรือสัตว์หรือสิ่งของนะครับที่เขาพูดถึงในประโยคนะครับ สำหรับ between นะครับจะใช้กับประโยคที่พูดถึงของสองสิ่งนะครับด้วยกันเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยดีกว่านะครับ The property was divided equally between the son and the daughter. The property was divided equally between the son and the daughter นะครับ มรดกนะครับถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะครับ โดยยกส่วนหนึ่งให้กับลูกชาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งให้กับลูกสาวนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ He stood between his mother and his father. He stood between his mother and his father นะครับ ผู้ชายคนนั้นนะครับเขายืนอยู่ระหว่างพ่อกับแม่ของเขานะครับ ต่อมานะครับเรามาดู among นะครับ among จะใช้พูดถึงนะครับของตั้งแต่ 3 สิ่งขึ้นไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ The ancient temple was hidden among the trees. The ancient temple was hidden among the trees นะครับ วัดนะครับโบราณหรือว่าวัดเก่าแก่เนี่ยถูกซ่อนเอาไว้นะครับในพื้นที่ที่มีต้นไม้ปกคลุมเยอะแยะมากมายนะครับผม ตัวอย่างถัดมานะครับ Among the books I saw an old photo. Among the books I saw an old photo นะครับ ในหนังสือกองนั้นนะครับ ฉันเห็นรูปภาพเก่าๆหนึ่งรูปนะครับ ในหนังสือกองนั้นนะครับ จะต้องมีหนังสืออย่างน้อย 3 เล่มขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเราใช้คำว่า among นะครับ ต่อมารูปแบบที่2นะครับ เราจะใช้ between หรือว่า among นั้นขึ้นอยู่กับบริบทที่เราพูดถึงนะครับ Among นะครับ เราจะใช้กับประโยคที่เราพูดถึงกว้างๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอะไรนะครับ ส่วน between นะครับ จะเฉพาะเจาะจงลงไปแบบมีรายละเอียดนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้ among กันก่อนนะครับ I must choose among universities in Thailand. I must choose among universities in Thailand นะครับ ฉันจำเป็นจะต้องเลือกนะครับมหาลัยในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็คือมหาลัยอะไรก็ได้นะครับที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ ทีนี้เรามาดู between นะครับ I must choose between เกษตรศาสตร์ University, จุฬาลงกรณ์ University and ธรรมศาสตร์ University. I must choose between เกษตรศาสตร์ University, จุฬาลงกรณ์ University and ธรรมศาสตร์ University นะครับ ฉันจะต้องเลือกระหว่างมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จุฬาแล้วก็มหาลัยธรรมศาสตร์ between นะครับ จะเฉพาะเจาะจงลงไปเลยนะครับว่าเลือกอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ในส่วนของ among, trade agreements exist among countries. Trade agreements exist among countries นะครับ ระหว่างประเทศต่างๆนะครับ มีการทำข้อตกลงทางด้านการค้าเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นประเทศอะไรบ้างนะครับ เป็นการพูดแบบกว้างๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างฝั่ง between นะครับ There is a trade agreement between Thailand, Vietnam and Malaysia. There is a trade agreement between Thailand, Vietnam and Malaysia นะครับ มีการทำข้อตกลงทางด้านการค้านะครับ ระหว่างประเทศไทย เวียดนาม แล้วก็มาเลเซียนะครับ จะเห็นได้ว่า between นะครับ จะระบุเฉพาะเจาะจงลงไปว่า 3 ประเทศนี้นะครับ ต่อมานะครับ รูปแบบที่ 3 นะครับ การใช้ between กับ among จะดูคำในประโยคนะครับสำหรับ between นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับคำว่า difference นะครับ ถ้าเราเจอคำนี้ในประโยคเราใช้ between นะครับ ยกตัวอย่างเช่น What is the difference between a horse and a donkey นะครับ What is the difference between a horse and a donkey? ข้อแตกต่างระหว่างม้ากับลาคืออะไรนะครับ ส่วน among นะครับ เราจะใช้คำว่า distribute นะครับ ถ้าเราเจอคำว่า distribute นะครับ ให้ใช้คำว่า among นะครับ ยกตัวอย่างเช่น The charity will distribute the money among the poor countries. The charity will distribute the money among the poor countries นะครับ มูลนิธิการกุศลนะครับ หรือว่าองค์กรการกุศลจะกระจายเงินนะครับ ไปสู่ประเทศยากจนต่างๆนะครับ ต่อมานะครับ การใช้ between กับ among โดยดูที่ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ถ้าเราสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งนะครับ หรือว่าพิกัดได้อย่างชัดเจนเนี่ย เราจะใช้คำว่า between นะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถระบุพิกัดหรือที่ตั้งได้อย่างชัดเจนนะครับ เราจะใช้คำว่า among นะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่1นะครับเป็นแผนที่ประเทศไทย อันนี้เราเห็นชัดนะครับว่าประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ระหว่างประเทศพม่า ลาว กัมพูชา และก็มาเลเซียนะครับ กรณีนี้พิกัดของประเทศไทยชัดเจนนะครับ เราจะใช้คำว่า between นะครับ ดูตัวอย่างประโยคนะครับ Thailand lies between Myanmar, Laos, Cambodia, and Malaysia. Thailand lies between Myanmar, Laos, Cambodia, and Malaysia นะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินชัดเจนนะครับ ระหว่างทางเดินนะครับ ก็จะมีแนวของต้นไม้นะครับ แล้วก็มีผู้ชายเดินอยู่1คน ลักษณะนี้เราก็รู้พิกัดแล้วก็ตำแหน่งของผู้ชายคนนี้ชัดเจนนะครับ เราก็ใช้ between เหมือนกันนะครับ He is walking between the trees. He's walking between the trees. ชายคนนี้นะครับกำลังเดินอยู่ระหว่างต้นไม้นะครับ ตัวอย่างที่3นะครับ ตรงนี้เป็นต้นไม้ปกคลุมเยอะแยะนะครับ เราไม่สามารถมองเห็นว่าตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนไหนนะครับของภาพนี้ ดังนั้นเราจะใช้คำว่า among นะครับ I am among the trees. I am among the trees นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหลักการใช้งานคำว่า between กับ among นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับปะปาอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ